นะทุกคนเลือดนะ มันจะเป็นคราบเลยนะ ข้อรถนี่นะ
แม่นล่ะ
ข้อรถบึบลงนี้นะ
แม่นบ่เห็นบ่เลิศท่าน
เลือดจีเนาะ
เลือดเถอะน้ำมงนี้มีน้ำ
มันนำมันมีน้ำตอนนี้ ไปนำไป
ลมเลย
จูง
ได้กลิ่นของดีได้ไหมนี่นะ โอ้ ดอกน้อยเนาะเห็ดตาบข้าวดอ กับทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่อเพชรแสนสนะ มื้อนี้กะอยู่ป่าเป็นมื้อที่สองนะคลิปนี้กะสิเป็น อี พี สองทุกคนต่อจาก อี พี ที่แล้วและ ทางทีมงานส่วนไปนำหมูคือเก้าคือเมื่อคืนนี้นำมาฮอตโฮยให้และกะ พอดีว่าซุ่มเฮากะเยอะเข้าก็เลยพาเดี๋ยวป้าก่อนมื้อเช้าแจ้งหูแจ้งตาว่าสิไปนำไม่อีทางทีมงานเพิ่นกินกาแฟยาเพิ่นยางออกไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวจะคอยกับเบาใจ ก็สิได้ติดตามออกไปน้ำเดียวพูละทุกคนนะ ไปนำเบิ่งหมูก่อนสุดโยดก่อนมื้อนี้นะหมูนี่คิดว่า น่าจะเรียบร้อยแล้วนะแต่กะ สิหาเห็นหรือบ่เห็นเท่านั้นละ โอ้ทางเบาใจก็หาก็กินกาแฟอย่าเลิกเบาใจ
สวัสดี
เป็นไข้อาการไม่ค่อยดี
เออ
โอ้
ไข้แห้งอยู่ตัวใดคือดิ
จุดไข้เตะนำหมูกัน
อ้าว โอ้เป็นหวัดแน่
แล้วก็ มีได้พร้อมให้กระเต็กไข้ก็เก้าอี้บัดนี้โอ้พิลึกเนาะ
โอ้วันนี้แล้ว
ซุมเฮาผัดลืมลืมยามารอบนี้นะพี่น้องเอ้ยปกตินี่ยานี่มีค่อยปะเบาใจนี่ก็มีค่อยปะคือเดียวแต่เป็นบังเอิญรอบนี้
เออ
มีขึ้นเฮิงก็ละนะเพิ่นนะ
เพิ่งอลีจะลืม
ในเลิกว่าซองนะ
ช่อง บ่ใจบ้านหน้าช่องทุกคนเลย ชื่อกะ
เบาใจเป็นหน้าซอง
เออ
เพิ่นเฮ็ดซองที่ซองให้ทุกคน
ช่องช่องมันก็ใช้ประจำแหละ
ที่จริงนี่เพิ่นเฮ็ดก่อนค่อยซองทำอิฐนี่ เบาใจบ้านหน้าแต่บัดนี้
เออ ใจบ้านหน้าช่องมันเลย
ลงลบ
เออ
ลงลบซองก็เลยตั้งใหม่อีกเทื่อนึง เป็นเบาใจบ้านหน้าสอง ก็ฝากติดตามรับชมได้เด้อทุกคนนะ
ตามมาได้ทุกคน คือสิบ่ลืมแล้วว่า
<laughs> นะสิได้ออกไปก่อนทุกคนนะ น้ำตอนกลางคืนนี่มีค่อยถนัดไปเลยทุกคนนะมันมีเหตุหุงไปเลย หาห้อยก็หายะยะ พอดีว่าทำอิฐนี่หาง่ายเลือดมันฟงกระจ้ากระจ้าไปนะ บัด มันตอนมันนอนนอนแล้วลุกเหิงเหิงอ้อเท่านึงเลือดมันนะ ก็เลยหายะ ตอนเช้านี้ ทีมงานว่าสิพาเดี๋ยวไปด่านหาลองเบิ้งวะ เจ้ามันออกกลางด่านแล้วก็ไปจักทุกคนนะ หากคิดว่าน่าจะเรียบร้อยกะจากละเห็นไม่เห็นได้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งน้ำเดียวอีกเท่านึง ทางบาวาดกับในพาน ในพานปลาซิวเพิ่นกะอ้อไปก่อนละ มันติดปะเลยทุกคนเอ้ยเคยฮ้องในพานปลาซิว จุดที่เฮาอยู่นี้กับป้อนที่ยิงหมูเมื่อคืนนี่ก็ มีอยู่สองลักพี่น้องเอ้ยย่างไปนี่นะ ไกลนะ ขนาดคอยย่างมานำหมูเมื่อคืนนี่ก็ป๊อด มาคือบอนแล้ว ห้องหาทีมงานเออสุเพิ่นเอาผาไปรัด มาเยอะส่วนสุเพิ่นไปนำมาแล้ว แต่ สุเพิ่นเพิ่นเอาเสียงนกซ้ำ <laughs> หานตอบบันเดียวเนื้อ พอดีย่างจนฮอดบ้อนอีกเมื่อคืนนี่ ไปเมื่อนี้นี่นุ่งโซ่งขายาวนุ่งเสื้อยาวนะ เพราะว่าจะไปนำเห็นว่าเสื้อไปจอบหมูปกตินี่สี นุ่งโซ่งขาสั้นพี่น้องเอ้ยเกิบก็มีถือนะ ขอยอมไป เพื่อสิได้ยิ่งก็มีแม่นง่ายหมูก็ได้ บรรยากาศอยู่ในดงในป่าโอ้ดีแห้งพี่น้องเอ้ย เป็นเย็นๆได้ คือยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองอะไรแบบนี้นะ อย่ามีน้ำเมาะน้ำค้างเลยนะ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ที่แรกนี่เว้าตอนเช้านี่ ว่าจะไปหาจอบ ยิงพกกระเหาะนกเป้าพี่น้องเอ้ยนกเป้ากินมาให้หลายได้ส่งนี้นะ แต่ ยังคิดเสียดายหมูอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ยังมีความหวังว่าสิพบอยู่ก็เลยไปนำมึงหมูก่อน มาหอดจุดที่ หมูเยอะความแล้วนะเดี๋ยวสิดานเบิ่งห้อยมันก็ ดานเบิ่งว่ามันความมึงเลยได้ คือนำมาหอดแถวๆนี้แล้วเมื่อคืนนี้นะอยู่ฟ้านี่นะ แต่ทีมงานเฮาไม่รู้จักว่าเพิ่นนำหอดเสิร์แล้ว เดี๋ยวสิดานเบิ่งตามทางนี้ก่อน บอนที่มันเคยความพี่น้องเอ้ย คือคืออยู่อันนี้กะ ความมุงนี้อยู่จากทุกคนนี่ห้อยมันนะ ทีมงานเขาจักหาอยู่ทั้งเลยเนาะ สองนิ้วปลายห้อยมัน ถามบางทีมงานก็ สุพนามฮอตเซอร์ละ เห็นแล้วหอยนะทุกคนนะ แต่ทางบาวาดกับ ในพานปลาซิวเพิ่นอยู่ทางนี้นะ เพิ่นมาก่อนได้ยินเสียงเพิ่นห้องเดียวเออเห็นบ่ หอยปุ่มลูปูลูปูดไป แต่มีดูดทุกคนเลยเห็นไร ว่าหมูยึดเซ็ตเปิดไปเลยดูดบ่ว่า แม้นคนละโตบ่ เว้ยก็เป็นเลยนะพี่อ้อพี่ละ เออ ทุกคนย่างขึ้นหัวโพนนี่ ย่างตกลงแต่หัวโพนนี่นะหาจักห้อยเก้าห้อยไม้บัดนี้นะ ข้าถึงโม้นบัดนี้นะห้อย ห้อย
คือบ่อนมันหากินแล้วนี่นะ
เออ
ก็คนมีที่ใหญ่นี่เนาะเฮ้ย
ทุกคน มานี่นะหมูนะเห็นเลือดมาแล้วสองแย้มนะ มันมีที่ลายนะเลือดมันก็ได้
เออมาก็คือนี่พัดเลยฮ้อนหาเห็นอยู่
นะนี่ ไปเบิ้งห้อยลุมผู้มีแม้นห้อยตัวนั้นดุดเต็มอยู่ตัวนั้น
เออโอ้มัน
<laughs> ตัวนี้แม้นแล้วตัวนี้นะ
มันใจ
ทุกคน ห้อยเล็กอามึงเงือบมึงเงือบไปสิ
ก็เป็นอึดละเลิดนี่
ฮะ เอาใจก็จะได้ทนเลือดก็จะได้กระโตได้แบบนี้ได้ <laughs> นะนี่ห้อยบิดห้อยเบลสินะทุกคนเลือดนะ มันจะเป็นคราบเลยนะ
เล่นหม้อ
โอ้ยเลือดแล้วนี่นะ
ว่าเลิศเลิศเห็นบ่เลิศนั่น
เลือดที่เนาะ
เลือดเถอะน้ำมงนี้มีน้ำ
มันนำมันมีน้ำเนาะนี่ ไปนำไป
ลมเลย
จูงจะเดี๋ยวนี้ไปนี่บัดนี้
โตนมงนี้ผัด เหลวไปพุ่นอีบัดนี้นะ <laughs> เหลือเมดลายอีแล้วพี่น้อง ออกกลางด่านบัดนี้นะ ดูดอีเลย แม่นบ่ได้น้ำพิษโตอีแล้วก็วิจัก <laughs> เฮ็ดเลย
เฮียมันหักไปสามเดือนที่มัน
แล้วเป็นตะท่านอยู่บ่ทุกคนนี่ ห้อยบักเยอะตั้งแต่นี่ เห็นหลักฐานแล้ว เห็นเลือดแล้ว
ที่ไหนหยดนี่ก็เฮ้ยนี่
เสียเลย
นี่นี่นี่
แต่เริ่มดำแล้วเลือดเนาะ
เออเริ่มดำแล้ว
เลือดเป็นสีแล้ว วาดน้ำหอดพุนแล้ว ไม่ได้ความดานซ้ำนะ เลาะ แถวแลนี่ พอดีคอยยางด่านลัดทุกคนนะ ทีมงานนำห้อย คอยมาลัดนะ หมูมันไปเรื่อยๆทุกคนนะมันมีนอน มันนอนน่าจะอยู่เลยกับจัก โอ้ลอยแล้วทุกคนเลย นำหมูก็ เมยแต่นำ ทางทีมงานก็ แอเดี๋ยวมัมอ้ำตัวนานี่ ลอยแล้วแต่ละคนก็ได้ มีท่านพี่น้องเลย จะมันไปเนี่ยเลย เดี๋ยวถามทีมงานก่อน ว่าเอาเนี่ยเลย หนังทาอยู่นี่ละ เมยเลย ทุกคนทีมงานก็โซนเดียวย่ามาเลยยกเลิกนะ แต่คอย สี นำต่อทุกคน มียอมนะ สีดอนหาต่อได้แบบนี้นะ ดอนเพื่อดอนมั่นแบบนี้นะแล้วแต่เพื่อจะไปแบบนี้ ยาแล้วพาเดี๋ยวนำนะ คอยสีดอนแถวแลดานนี่นะ บอลมันเคยนอนมองนี้ทุกคน หาไหมนี่แต่มีเห็นมันนอนนะ อย่าว่ามันนอนเซตอยู่นี่บุ เก่งขนาด โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้กะ สิได้ หาอยู่หากินเลาะเมอร์เซอร์บอนก่อนมาเมื่อกี้นี่กะซึกอาบน้ำนะ อาบน้ำอยู่โหยนี่เดี๋ยววันนี้สีรัด แหล่ด่านตัวนี้ทุกคน บางที่หมูที่ สุมคอยนำเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะบางที่มันความโหยมาฝั่งนี้ เลาะมือตามนี้หอดบอนผู้รับบันนี้นะ เดี๋ยวลุ้นเบิ้งน้ำเดียวอีกเทื่อนึงว่าสีพบสีพอไปเลยหรือบ่ ทางพีนี่ส่วนหลายนี่เห็นแต่ห้อยควายพี่น้อง ห้อยควายห้อยโง่สะบานนะ เกือบนะขี้เข็บ ตัวง่ายนะ มาขี้โผนหนมองนี้นี่ ก็เหาะเฮาขนาดทุกคนนะ กิน สลอนอยู่ ปูอยู่เทิงปู มีแต่มะเหลืองๆอยู่เทิงนะไม่มีมะสุกเลย กินขนาดต้นนี้นะ คอยกะได้เฮามาฮอดบอดแล้วได้ทางทีมงานก็ยังไม่เห็นเพื่ออยู่ เดี๋ยววันนี้คอยกะสิได้หานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน โอ้ทุกคนนะไปจดเมยดวาดเบิ่งหมูกับบีพบบีพอเลย บีได้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวตอนแรงๆหาตัวไม้อีกทุกคนเลยดวานตัวไม้ ตัวนั้นนี่พลาดเลย ทั้งเลือดทั้งเหี่ยวมันก็ล่นอยู่มองหันก็ยังบีได้อยู่ มาแล้วก็ หาฟืนมาสุมไฟเฮา เดี๋ยวสีไปเอาข้าวล้างข้าวก่อนทุกคนนะไปล้างอยู่พุละแคม หนองน้ำพุละ หดข้าวกะค้างเป็นทีมห้อยทุกคนเดี๋ยววันนี้กะถ้าฟังข้าวดีนำทีมงานพุละส่วนคอยกะ เข็นว่าเซอร์ทีมงานมีได้มีมีเพื่อได้เพื่อเลยจะคนกะคือสิได้จำแจ้วและเมนูเฮามื้อนี้นะ แต่ละคนแยกย้ายเดี๋ยวเอาไปหลังจากที่นำหมูมีได้หมูเมื่อสภาพแล้วก็ได้ สิได้หาพักผ่อนท่าก่อนทุกคนสิได้โคฟืนโคไฟท่าทีมงาน แนวโกบเฮากะ ถือกระซ้ำมานำได้ ภาษาผู้ไทยละฮ้องกระซ้ำอันนี้นะ กระซ้ำน้อย ทางทีมงานกะ มาสองคนละสามทางคอยมีเพื่อได้เพื่อเลยส่วนมาวาดเพิ่นไปหาลูกไม้เลยเดี๋ยวก็สิไปหาของอยู่ของกินก่อน ถือล่มเอาไปเป้าก่อน มาแล้วบ่ พอใจมาบ่ มานบ่ โอ้เห็นมาแล้วเสียยาได้ออกไปหาอยู่หากินนี่ได้โอ้ทางเบาใจมานก็มู่
เออมันเฮ็ด
นับมีคูมือนี้นะ
แนวมันไปบ่ได้นะไปแค่ประมาณ
นะนี่
ไปนำเลือดเดี๋ยวยาเลย้
โอ มานเฮ็ดตาบพี่น้องเอ้ยนำหมูไม่ได้แต่ได้กินของดีได้ไหมนี่นะ โอ้ ดอกน้อยเนาะเฮ็ดตาบข้าวดอ ฮะ บาวาดก็ย่าไปพร้อมเห็นเบาใจเพิ่นเฮามาหิวเฮ็ดตาบมาแล้วกันย่าเอาเอาละว่าเยอะเอาเอาอัน
จ้ะเอาถอย
ดูไม้มาต้มเพิ่นว่า
เฮ้ยสายนี่ขึ้นเทิงหมดเลยลุงหลุมเฮ้ย เออมากลางนะ
เฮ้อเอาขึ้นเทิงขึ้นเทิงพัด
ลุงหลุมในนี้วะ
ได้เพื่อนนะ
ขึ้นเทิงมันก็แยกไปเลย ผู้เฮ็ดเฮ็ดแหวหมูก็ได้
กินงั้นอยู่บ่ดิ
เออ ยังวาอยู่เลย
กินไปเถอะนะ
โอ้หลายเติบน้อง
ว่าดี
โอ้
เต็มที่สาม
ถือถุงยางไปซื้อโดยเฉพาะ
สองหมู่ได้ได้หมู่ละทุ่ง
อันนี้ได้
เออ
โอ้แนวแซ่บแท้อันนี้
หรือคนละ
วอนไปดึกขนาดเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
แท้จะเพ้อพาเดียวไปนำมันหมูแห้วหัก
ยิ่งเฮวมันยิ่งกระโตนแม่ถึงมา
จากยิงแห้วจากยิงเพื่อแล้วเห็นแต่แห้วครึ่งเล็ม
ถามวาดไปลงป่าบ่คือในใจ
เข้าไปสิเริ่มเมิดบ่
มาหาเพื่อเห็นเพื่อเขาหากระไปนะวะ
กินเดี๋ยวนี้แหละมันจังแซ่บตัวไม่มีเลิศนี่เหิงๆได้กินเท่านึงนี่เลย
มาปีหน้าปุ่นได้บัตรนี่เลย
เออ งดงดสุดท้ายแล้วตามเบิ่งเนี่ย
นั้นสุดท้ายละเนี่ย
ออกบัดนี้แล้วได้ปีนี้นะ เห็ดตาบ
กินหมูกินหมูบ้านก็ได้แล้ว
เนาะ
หมูป่ากินยาก
คือเงี้ย เว้าไปแล้วมันไม่ได้แล้วเด้ใช่
มึงไล่นำมัดคืนก็ยังมีได้ละ
ไปนำรอบเช้าอีกต่อรอบสองอีกก็ยังไม่ได้อยู่
อดรับอดนอนละคืนนี้ก็จนเมื่อยคากันในนอนแล้วก็
คืนนี้จะ ประมาณ สามทุ่มกว่าเนาะเมื่อคืนนี้นะหาจังได้ยานะ ไม่ได้พี่เริ่มเมื่อคืนนี้ปะจะซื้อเมื่อเช้าไปนำต่อก็ยังเห็นอยู่ห้อยมันเอาไปเอามา
คือเลือด
หมูมันมาซวานเอาไว้เลยดูดหากินเฉยอยู่
หมูมันโชนไปไปไปนี่นี่นี่
เนาะ
คนมาคนมาบ่
โอ้ฝนตกแล้วบัดนี้ทุกคนซุมเฮากะยังพาเดียวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ เคิงเพิ่นนี่นะ เป๊ะมันแล้วได้นี่ได้
แล้ว
เอาข้าวสารไว้ก่อน
เราก็เก็บนกวาย
ก็มาควิดกันเนาะเป็นตะเพชรแท้
คือดิบจะค้างเอาเนาะแกงเฮ็ดนี่
แมนเลย
คือฮาวโลด
มีแต่มาควิดฮาว
โยมันนี่มีได้ยอมละเนาะเออ
เห็นอยู่เสื้อก่อนยอมมาละก็ เห็นอยู่ได้
เนาะ
โอ้
นี่นะอยู่ที่
ไหเขาผู้โลด
จ้าก่อน
ทราบบ่นะ สมุนไพรบ่นะ
เชื่อบ่สมุนไพรนะ
ว้าด้วย
เชื่อ
แกงให้ได้ชุกซ้ำ
ว่าเจ้าโทษจะควายโง่ควายมันนะโทษกองเชิง
ฝนก็ตกแห้งมาแห้งมาละ พาเดี๋ยวกินส้มแล้วบัดนี้เอามาขามมาแต่เสื้อเด้อ มาขามน้อย เห็ดตาบกะแกงเสื้อผักส้มติ้ว
เอา
ไปน้ำหมูได้กินแกงเห็ดตาบท่ามกลางสายฝนทุกคนเอ้ยโอ้ แนวมันคัก ดีแต่บอนที่เฮาอยู่นี่ มันเป็นต้นไม้น้อยทุกคนเลยมันมีมีต้นไม้ใหญ่นะ
ว่ามือนะ จ้าละเพื่อนนู่นก่อน
ไก่เราอยู่เฮานะไปกับหมูนะเบิ่งอย่างนี้ไปทางโน้นนะจัดนี่หมู
อย่าสุกแล้วนะเห็ดตาบกับอีกจังน้อยก็สิได้ปงไปหา
ตายเลยหมูครับ
กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้นะกินข้าวกินน้ำนี่ก็
ไม่ใช่เลยได้
อาจจะได้พักผ่อน
ช่วยมูนะ
เดี๋ยวฝนเอิ้นผู้ละจังอ้อหาอยู่หากินอีกนะพ่อแม่พี่น้องมา กินข้าวกะมีได้แกงเห็ดตาบจุ่มเฮานะ ยังดีที่มีเห็ดตาบเห็นมีมีเห็ดตาบในรู้ไหมแต่แท้ บาวาดก็กำลังแบกกระสอบเอาไปอยู่ อืม หอนขนาด
อันนี้น่ะมันไม่ได้คือจะติดเรื่องเฮาไอ้เนาะ
ข้าวกระฮอน
อืม คือถือทำ
ข้าวกระฮอนแกงกระฮอนมีแต่แนวฮ้อนๆอากาศเพราะอากาศแล้วมีฮ้อนนะ
แดดก็ฮ้อนอากาศดีฮ้อน
เริ่มฮ้อนแล้วเห็นแดดละ
มีแดดออกเนาะฝนเอิ้นละ ข้าวยานี่ได้ไปเยอะแล้วแต่เบิ่งหาอยู่หากินนะ
เพื่อก็ยุ่งมานำนี่ก็
อืมได้แห้งอยู่ดอกแบบนี้เสอะนะทางพี่กัน แกงเห็ดตาบพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนั้นกะ
มาผมมือมาเลยคุณ
อืม
คนเลย โอ้ว่ามือแล้วมันแดด
คักแล้วไปหาเลาะกระเหาะตอนแรกนะ พลาบพลาบเลยเลย
น้ำอ้าวๆแล้วเนาะ
อืม
โธ่แกงแซ่บจะเจอปะเยอะอยู่แล้ว
อยู่เยอะละ
เยอะอิ่มเลย
โยน้ำไม้หมดละ
บ่อัน ยอดโถกำง้างหนึง
ต่ำบ่
อืม โอเคทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ซุมเฮากะพักผ่อนไปเหิงเติบนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้ออกหาของอยู่ของกินก่อนส่วนทีมงานกะแยกย้ายเดี๋ยวออกไปหาอยู่หากินคือเดียวบางคนก็ไปเฮ็ดแฮวหมูได้ สิได้พี่เรือหรือบ่ก็เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งตอนแรกนี้ละ ส่วนตอนเช้ากะ นำหมูไป มีมีเพื่อได้เพื่อเลย แต่ก็แยกย้ายเดียวก็มีได้เพื่อคือเก่า มีแต่เบาใจเพิ่น ได้เฮ็ดตาบมาพอดีแกง แกงกินฮ้อนๆก็แซ่บอยู่ได้เฮ็ดตาบก็ได้เฮิงได้กินเท่านึงเฮ็ดตาบกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นตอนแรกนี้ละ สิได้แก้มือหรือบ่ โอ้ย นำหมูก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยที่เห็นบัดนี้นี่สิเอา บัดคักๆเอาจอดเลยนะขึ้นดอนเบิ่งแถวเก่าพุละ เขตเทิงผู้หมูหลายก็มานี่นะ มีอยู่ดงหนึ่งที่ ทั้งหมูทั้งฟ้านเฮาไปฮะนะ โอ้ยทุกคนนะ ตอนนี้นี่กระไนกระแตนี่ลายแห้งนะ เห็นสี่ห้าโตเมื่อกี้นะ มันเอกกระด้างกระกังอยู่ในมงกกอันมันกระบกนี่ แต่ฟังเบิ่งเสียงหมูแล้วมันมีมีนะ เสียได้ไปต่อ เริ่มค่ำแล้วทุกคนเลย แต่ก็ยังไม่เจออยู่นะเจอไก่ขวาสองตัว ยังไม่เจอหมูอยู่นะ โอ้ทุกคนนะ จอบพม่านึกว่าไก่กระตาเพิ่นมันกระตาขึ้นคอน จะได้อ้อ มืดแล้วนี่ก็ จะได้เดินทางเลาะกลับมาเซอร์บอนก่อนทุกคนนะ มื้อนี้ก็ไปมืดมือจนค่ำทุกคนนะ ไม่มีแววไม่ได้เพื่อเลย ไม่เห็นเพื่อนะ ระวังเลาะมาเซอร์บอนเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียว ว่าสิได้พี่เลยหรือบ่ สิได้การเลาะมือผมได้ เบิกส่งเลย มืดไปตะดงพี่เลย โซนหมูก็ไปเจอซ้ำ เดี๋ยวลุ้นเฮาเบิ่งน้ำเดียวว่าทางทีมงานเฮาสิหมานหรือมีหมานมื้อนี้ทุกคน ฮะ เลาะแต่เช้าจนค่ำ มีพอพี่เลยเลย พอแต่ประเภทเนื้อน้อยทุกคนนะกระเหาะกระแตกระในนี่เห็นหลายอยู่ หรือว่าไก่ นกขวาก็เห็นอยู่ แต่คือว่าแหละ ยัดหลายนะเต็มเสื้อมุงโดยเฉพาะ เฮาไปเมื่อกี้นี่ก็เห็นว่าเสื้อเฮาคุ้งนี่ สิยิ่งอยู่ไกลนะ แต่เฮามีคุ้งทุกคนนะ มันขึ้นคอนผู้ดี คอยเฮาเอาจอบเฮาไปแล้วมัน ขี้ลักที่ได้ไก่ป่านะ จากวิทย์ลูกไม้ต้มจากเผื่อแล้วมื้อนี้นะ อ่ะโอเคทุกคนนี่ก็เดินทางฮอดที่พักเลยมาหาของอยู่ของกินในป่ากะสิประมาณนี้แหละ เที่ยวใดก็ได้เที่ยวมีใดก็หลายอยู่กินพี่เด้อบาวาด
เด้อ
เฮามาแล้วหากินข้าวแล้วเนาะ
เด้อ
เนี่ยเลยไปสองคนเอ็ดแฮวหมู
ไม่ได้เฮ็ดซ้ำ
ไม่ได้เฮ็ดซ้ำ
พบทะ
ปบทะทะหลายเนาะปีงบก ได้พี่แล้วสิบเจ้า
ได้มือ
ได้เมย ไม่ได้เพื่อจะคนเลยสรุปแล้ว
ฮะ
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
พอได้แล้วหน่อไม้สามโดที่โดง
ผู้ ต้มรู้ไหม โอ้ยมีมานอะไรอันนี้ คือมาแต่ละเที่ยวกะหาแท้หาวาอยู่ใดนะแต่ก็ยังมีได้นะยังพลาดโอกาสอันใดก็ยังมีมีนะเอาเดี๋ยวคลิปหน้าพูดละ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากเพียงเท่านี้เลยขอขอบคุณขอบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมคลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันไหม